เบิ่งความใหญ่ของลาว ใหญ่บักคักเลย พุ้นน่ะ คักไหม ใหญ่กว่ามือเออีก ใหญ่คักอีหลี อลังการมากเลย สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ฝึกงานมื้อที่สองนะจ้า ฝึกงานมื้อที่สอง ครูฝึกแท้เลยจ้า มื้อนี้เจอครูฝึกแท้ น่ารักมากๆ น่ารักมากๆ เว้าก็ดีจ้า สอนงานก็ดี แนะนำก็ดีจ้า พาเฮ็ดหลายอย่างที่แบบว่าเอบ่เคยเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่ง ขับรถอยู่หน้าศูนย์หม่องเอฝึกงานนี่แหละ เจอเห็ดพี่น้อง <laughs> เจอเห็ดแล้วก็ตื่นเต้นอยู่ผู้เดียวข่อย เห็ดใหญ่ใหญ่ สิพาไปเบิ่ง ใหญ่ใหญ่ ดอกเห็ดอีหยังมันใหญ่คักใหญ่แน่ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่ง เบิ่งความใหญ่ของลาว ใหญ่บักคักเลย พุ้นน่ะ ข้างในก็มีจ้ะ ข้างใน นั่นน้อยๆ เนี่ย ดอกใหญ่คักไหม ใหญ่กว่ามือเออีก นี่ดอกหนึ่ง เป็นหม่องเขาสอนเด็กน้อย หม่องเด็กน้อยนักเรียน เด็กน้อยไหม ข้างในอีกดอก นั่น ใหญ่คักบ่พี่น้อง ใหญ่คักอีหลี อลังการมากเลย ไปกันต่อพี่น้อง กลับบ้านจ้า บ่าย 3 เขามาฝึกงาน ตอนแรกคุยกันอยู่ในตารางงานของเอ ในตารางฝึกงานของเอ จาก 7 โมงเช้าฮอดบ่ายโมง บัดตาที่นี่มื้อนี้ครูฝึกคนที่เพิ่นเป็นคนสอนงานเฮา เพิ่นเลิกงานบ่าย 3 เพิ่นเลยถามว่า เออยากอยู่ต่อบ่ ถ้าบ่อยากอยู่ต่อก็คือเพิ่นก็สิให้กลับตั้งแต่บ่ายโมง เอก็เลยว่าบ่เป็นหยัง เอก็สิอยู่ต่อ เพราะว่าเฮาก็สิได้ความรู้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อันนี้นะ เอก็เลยอยู่ต่อ เพิ่นก็เลยเว้าประมาณว่าปกติถ้าฉันถามเด็กน้อยฝึกงานคนอื่น เขาก็มีตั้งแต่สิแล่นเมือเลยจั่งซี้นะ เอก็เลยว่าบ่ บ่แม่นฉัน ฉันก็อยากอยู่ เพราะว่าอย่างน้อยได้ฝึกงานก็ได้เรียนรู้งานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่แวะ ที่แรกว่าสิแวะ บ่แวะ เปลี่ยนใจแล้วกลับบ้านเลย เพราะว่าเอมีตำบักหุ่งนะ สิไปกิน มีบักหุ่ง สิไปตำบักหุ่งซั้นดอก แล้วก็มีไก่ ก็สิได้ไปฮอดบ้านก็สิอบไก่เลยจ้ะ มีไก่ ก็สิอบไก่กินแซ่บๆ กินกับตำบักหุ่งตั๊วเนาะ ม่วนดีพี่น้องจ๋า ครูฝึกน่ารัก เฮาก็แบบว่าสนุกสนานไปนำเนาะ บ่ได้ซีเรียส บ่ได้อันนี้ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเขียนกระดาษให้เฮาว่าจั่งใด แต่ว่าในการที่เฮาร่วมเพิ่นสอนงานแล้วเฮาก็เข้าใจงาน แล้วก็อันนี้จักหน่อยนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอถือว่าเอโอเคอยู่มื้อนี้ ม่วนดี ครูฝึกเขาน่ารักน่ะนะ เฮาก็เลยเป็นแบบว่าบ่เกร็งบ่หยังเนาะ ก็เข้าใจอยู่ว่าถ้ามาฝึกงานแบบบ่รู้จักไผเลย บ่รู้จักหยังเลย มาแบบว่า มื้อวานนี่ก็สิตื่นเต้นจักหน่อย เพราะว่ามาฮอดปุ๊บก็บ่รู้ว่าสิไปซ้ายไปขวาเนาะ มื้อวานเขาปล่อยกลับแต่เที่ยง มื้อนี้ก็เลยอยู่บ่เป็นหยัง ก็เขียนหาลุง ลุงก็โอเค ลุงก็ตอบว่าโอเค อิหยังประมาณนี้ ให้ลุงรับรู้ว่าเฮากลับบ้านช้าหน่อยหนึ่ง มันก็เป็นอิหยังที่สนุกแหมพี่น้อง มันแบบว่า กะถามว่ายากบ่ มันก็มีแนวยากอยู่ เพราะว่า กะจำเส้นทางบ่ได้ เพราะว่าเอออกไปตามเส้นทาง ออกข้างนอกนะ บ่ได้อยู่ในเซ็นเตอร์ การฝึกงานของเอออกมาข้างนอกเนาะจ้ะ ก็เจอคนเยอะ มื้อนี้ไปประมาณเก้ามั้ง เก้าหรือ 10 บ้านนี่แหละปะ หลายบ้าน บางบ้านก็ให้ยาซื่อๆ บางบ้านก็ให้ใส่ถุงเท้าซื่อๆ บางบ้านก็อุ่นแนวกินให้กิน แค่นั้น ม่วนดีแหม เอเฮ็ดงานเอว่าเอม่วน เอบ่เมื่อยดอก เอม่วน เพิ่นถามเอว่าหนึ่งหั้นก่อนเอจะออกมาว่ามื้ออื่นไหวบ่ ก็เลยว่าไหว เป็นคนไทยต้องอดทนเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเข้มแข็ง เข้มแข็ง ต้องอดทน ต้องเข้มแข็งจ้ะพี่น้องจ้า บ่เมื่อยดอก ส่ำนี้หนึ่ง จิบจิบ จิบจิบ ชิวๆ จ้ะ บ่ยากเลยจักเม็ด ว่าตั้งแต่ ว่าตั้งแต่เฮาเข้าใจงานแหน่จักหน่อยมันก็บ่ยากดอกพี่น้อง แล้วก็เอเป็นคนบ่เลือกงานเนาะจ้ะ แล้วก็มื้อกี้ได้ลองใช้ลิฟต์เทื่อหนึ่ง ลิฟต์แบบเป็นขาเก้าอี้ยกขึ้น ก็เคยใช้ก็เลยใช้เป็น แต่ก็คือเฮาบ่ทันได้ผ่านอันนั้น เฮาแค่เคยใช้ลิฟต์ แล้วก็อันนี้นะ ก็ง่ายอยู่ บ่ยาก บ่ยาก เพราะว่าจริงๆแล้ว หลายอย่างที่ครูฝึกเขาก็บอก ถ้ามาคนเดียวต้องเฮ็ดแบบนี้ แต่ถ้าอยู่สองคนก็ต้องดัดแปลงมาเฮ็ดแบบนี้ มันก็สิแบบว่า ความไวความง่ายก็สิเพิ่มขึ้นถ้าสองคนเนาะ ถึงเฮาเป็นงานแหน่จักหน่อย เฮาก็สิได้เปรียบ สำหรับคนที่บ่เคยเป็นงานมาก็สิยากจักหน่อยเนาะจ้ะ แต่เอเคยเฮ็ดงานมาแล้วนะ ตอนนี้ก็เฮ็ดงานอยู่เป็นพนักงานชั่วคราวของบ้านคนแก่อยู่ มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะบ่ค่อยยากปานใดในความคิดของเอนะ เอว่าบ่ค่อยยาก เพราะว่าเอผ่านการทำงานมาแหน่แล้ว ถึงจะอาจจะบ่ได้เฮ็ดถูกต้อง 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเอก็แบบว่า เข้าใจแล้วว่าเฮ็ดแบบนี้แบบนั้นจั่งซี้นะ โอ้ย มักแฮงเด้อวิวป่าแม่ มีตั้งแต่ มื้อนี้ไปหลายหม่องเลย ไปริมทะเลพู้น บรรยากาศดี ครูฝึกเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักขับรถออกข้างนอกไกลๆ เพิ่นว่ามักขับไกลๆ แถวๆ อันหม่องอัน แถวใกล้ๆ ที่เพิ่นว่าส่วนมากเด็กน้อยเขาสิมักขับแถวใกล้ๆ แต่ว่าโตลาว ลาวมักขับออกไกลๆ มันดี ข้อดีก็คือเอคิดว่าเวลานั่งรถเนี่ย เอได้เว้า เห็นบ่ เอได้เว้า คือได้พักผ่อนสมองไปในโต บ่แน่เด้ ถ้างานอนาคตข้างหน้า ถ้าเอเลือกได้ เออาจจะเลือกที่จะแบบว่าขับอ้อมอันนี้ก็ได้ ขับตามบ้านก็ได้ แต่ว่าก็เบิ่งก่อนว่าสิเรียนจบบ่เนาะพี่น้องเนาะ ยากอยู่ ยากตรงเฮ็ดงาน เฮ็ดงานส่งครูน่ะ เพราะว่าเอบ่มักเขียนแหม ไปจั่งใดก็บ่มักเขียน ยังว่าซังเจ้าของหม่องนี้ล่ะ ขยันจักหน่อยก็บ่ขยัน เรื่องเขียนนี่บ่ยอมแพ้เลย ถ้าขยันได้จักหน่อยก็สิดีอยู่เบิ่ง บ่ขยันเลยแหม ปกติก็มีตั้งแต่เป็นคนขับรถเองเนาะ ไปนั่งให้ครูเขาขับ เฮาก็เลยเป็นแบบเขินๆ เป็นเกร็งๆ แต่ว่าเบิ่งมื้ออื่นก็สิดีขึ้นจักหน่อยนะ มื้อนี้นั่งเกร็งเด้ นั่งเกร็งขานี่รู้สึกเลยว่าแบบว่าเหมือนจะซอยเพิ่นเหยียบเบรก เพิ่นก็ขับรถดีอยู่ แต่ว่าเจ้าของหังตื่นเต้นเองนะ ตื่นเต้นเอง นี่ล่ะจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเอก็สิมาเว้าสู่ฟังอีกเนาะ ว่าเอไปเจอหยังมาเนาะ เมื่อกี้นี่ เห็นแต่มื้อวานแล้วล่ะเห็ดดอกนั่น แต่ว่า ป๊าด ดอกบักใหญ่พี่น้อง ดอกเพีย ขาเพีย สูงเติ้นเทินอยู่ มื้อวานนี่ได้ป่นหนึ่งเลยดอกเดียว ดอกใหญ่บักคัก สะออนความใหญ่ ทางในก็มี แต่ว่ามันจกไปบ่ถึง ถ้าจกได้จกเอาแล้ว <laughs> จกเอาไปป่นพี่น้อง คือสิแซ่บ <coughs> นี่แหละจ้า เอก็มาเว้าสู่ฟังนะจ้า ว่ามื้อนี้ไปเจอหยังมาแน่เนาะ ไปฝึกงานเนาะ มื้อที่สองนะจ้า เดี๋ยวโอกาสหน้า เอจะเฮ็ดคลิปให้ฟังอีกเนาะ เว้าสู่ฟังอีกเนาะ ว่าเอไปฝึกงานมาเจอหยังแน่ ได้หยังแน่เนาะจ้า มื้อนี้ฝึกไป 8 ชั่วโมง ครูฝึกก็ยกโป้ให้ว่า เฮาเข้าใจงานเฮาแบบว่า อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็ย้านว่ามื้ออื่นสิเมื่อยบ่ แล้วบ่เมื่อยมาได้ปกติ ก็เลยว่าจั่งซี้ มื้ออื่นก็ตื่นตี 5 ออกจากบ้าน 6 โมงกว่าๆ มาฮอดเริ่มงาน 7 โมงเช้าจ้ะ นี่ล่ะจ้า เดี๋ยวจั่งใดมื้ออื่นเอสิมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าเอฝึกงานได้หยังแน่เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็คือ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆ เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า